สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Pinin ในช่อง Pinin Prada กันอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe เนี่ยก็กด subscribe ให้พีก่อนเนาะ Interview เนี่ย interview พี่ก็ วันนี้นะคะพี่จะพามาดูเบื้องหลัง muic Online Camp นะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะ Next Level นะคะ ซึ่งแคมป์นี้เราก็จะมาติวน้องๆเกี่ยวกับ Writing Interview นะคะ รวมถึงมาตอบคำถามน้องๆด้วยว่าไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับ muic เป็นยังไงในช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ทำงานนี้นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยงานเนี่ยจะเริ่มประมาณ สิบโมงจะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าช่วงเช้ากับช่วงบ่ายต่างกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ด้วยความที่มันเป็นออนไลน์ก็พี่จะเก็บให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละงานแล้วก็แต่ละช่วงเนี่ยเขาพูดถึงอะไรไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
งานนะครับ muic Online Camp พิเศษเหมือนเดิมเพิ่มเติมแบบ next level เออ
ตอนนี้ อาจารย์กำลังพูดถึงเรื่อง essay นะคะทุกคน
And then we have a concluding sentence. So that
Ways you can do this, right? One is to do like mock interviews.
ตอนนี้อาจารย์กำลังให้น้องๆนะคะ คิด ว่าเราจะได้
How would you describe yourself?
คำถามอะไร คิดว่าจะได้คำถามอะไรตอน
Yeah.
interview นะคะ
Why did you want this program?
ก็จะมีน้องๆที่พิมพ์ มาแบบนี้จริงๆดีมากเลยนะ
Give me a couple more.
มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องเตรียมตัวตอบคำถามอะไรยังไง ก็คือแบบว่า จดจดคำถามพวกนี้ไว้ได้เลย
Yeah, what do you want to do in the future? Sure.
ใครที่เข้ามาในค่ายนี้ก็จะคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นไปก็คือช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะพูดถึง muic นิดนึง แล้วก็พูดถึงแบบการ up skill ด้วย พูดถึงการเขียนหรือว่า interview เข้า muic ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นสองส่วน คือเอ่อลอง interview จริงกับมา คิว แอนด์ เอ ซึ่งพีจะอยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะ ใครที่เข้ามาก็พีก็จะเป็นคนให้คำแนะนำตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตื่นเต้นมากๆเลย ใครที่เข้ามาในค่ายนี้แล้วเจอพี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะว่าเฮ้ยพี่หนูก็เข้าเจอพี่ด้วยนะคะ
โอเคครับ ขอเชิญพี่ Pinin ครับปรบมือ
ปรบมือทุกคนเกียร์กราวเกียร์กราวขึ้นมาใช่ทุกคนเกลียวกราวเกลียวกราว
ถ้าไม่ปรบมือพี่เขาจะไม่ออกมา อ่านี่ไงพี่เขามาแล้วเห็นไหมน้องๆปรบมือพี่เขาขึ้นมาเลย
เอ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
อ ถามนิดนึงว่าเข้า regular track หรือ fast track ครับ
ส่วนตัวพี่เองเข้า regular track ค่ะ เพราะว่า ไอ เอล writing ไม่ถึง
อ๋อ
หก
ใช่
หนึ่งว่าแบบตอนสอบ writing กับตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างแบบแชร์ทริคเล็กๆให้น้องหน่อย
writing อ่ะ รู้สึกว่ามันฝึก
อืมแล้วถามนิดนึงว่ารู้สึกว่าตอนที่ตัวเองเข้าอ่ะตอนที่ตัวเองสอบเข้าอ่ะกับภาษาอังกฤษตอนเนี้ย มันต่างกันเยอะไหม
มันชัดมากเพราะว่าจำได้ว่าคือเทอมแรกเข้าไปใช่ปะคือเนี่ยจบมาจากโรงเรียนไทยแล้วก็คือแบบว่าอังกฤษไม่ได้แบบไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็พอเขาเข้ามาจำได้เลยว่าเทอมแรก
ชัดไหม
suffer มากมันจะมีอยู่คลาสนึงที่เป็น gen เอ็ดที่แบบเผลอไปลงแล้วแบบอ่านเยอะมากซึ่งแบบอังกฤษก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วอะแบบทุกวันนี้ตอนนี้ก็คือแบบด้วยความที่น่าจะเป็นเพราะว่าเราได้ยินภาษาอังกฤษทุกวันด้วยอะแล้วเวลาทำงานกลุ่มถึงแม้จะออนไลน์อะเราก็จะเจอแบบเพื่อนฝรั่งบ้างเราก็เลยต้องพูดภาษาอังกฤษใช่ปะมันบังคับตัวเองให้พูดภาษาอังกฤษ
Many hours later.
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ muic Online Camp นะคะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยมีประมาณแบบสองร้อยกว่าคนเลยที่เข้าร่วมนะคะ แล้วก็หวังว่าที่พี่ได้พูดไปก็น้องๆอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็นี่ก็คือเบื้องหลังทั้งหมดของงานนี้นะคะ ก็ใครที่ได้ยินเสียงพี่แล้วมันแหบหน่อยก็พี่เพิ่งกลับจากการไปเที่ยวนะคะ กลับมาจากเมื่อวานเลยก็ขออภัยด้วยคือแบบเสียงบไหวเดอร์เลยมากๆ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยก็สำหรับใครที่อยู่มัธยมก็มาฟังกันเร็วตอนนี้ muic มีโครงการนะคะ ชื่อว่า MyTech เนาะสำหรับน้องๆมัธยมนะคะ ที่สนใจชิงทุน ห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะ ก็จะให้น้องๆเนี่ยแบบว่าระดมความคิดแบบว่าแสดงความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในภายใต้หัวข้อ Future University นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาดูรายละเอียดได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ก็สามารถไปกดดูกันได้ว่ากติกา หรือว่าต้องมีทีมกี่คนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงนะคะ ก็สามารถไปอ่านกันได้เนาะก็จริงๆเป็นโครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะได้ทุนการศึกษานะคะ ต่อมานะคะ ตอนนี้ muic ก็กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะ ที่อยากจะเข้าในเดือนกันยานี้ หรือว่าปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ ถึงวันที่ สาม พฤษภาเลย ก็ใครสนใจอย่าลืมมากรอกใบสมัครนะคะ มาสมัครกันนะ ก็จะเปิดเทอมเดือนกันยานี้เนาะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับสอบเข้าเนี่ย พี่เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะติดไว้ที่ตัว ไอ ให้เนาะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนอกจากในคลิปเนี่ย ก็สามารถ ดี เอ็ม มาใน ไอ จี ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าใครแบบว่าเอ้ยอยากจะเข้าร่วมแคมป์อย่างนี้อีกไม่อยากพลาดแล้วสามารถติดตามได้ทางไหนนะคะ สามารถติดตาม muic ได้ทาง เพจ Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ นะคะ สามารถ add ไลน์ muic Friends มาได้นะคะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็จะ บอกในนั้นนะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ อย่าลืมแอดมานะคะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าถ้ามีแคมป์หน้าก็อาจจะได้เจอน้องๆอีกเนาะ ก็อย่างที่บอกก็อย่าลืมแบบติดตามข่าวสาร แล้วก็แอดไลน์ของ muic ไว้นะคะ จะได้แบบไม่พลาด แล้วก็จะได้มาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรดีๆอย่างนี้อีก เผื่อเตรียมตัวถ้าน้องๆอยากเข้า muic กันจริงๆเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย